สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดมินไฟโซเซตี้พามาอยู่ที่คาเฟ่ริต้าจังหวัดเชียงรายนะครับกับบรรยากาศทางเข้าร้านสุดน่านั่ง มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆกันมากมายเหมาะสำหรับเช็คอินและสังสรรค์ปาร์ตี้เพื่อนฝูง โอ้โหครอบครัวสุขสันต์นะฮะ มีมุมบรรยากาศดีๆมีสตูดิโอให้ถ่ายรูปนะครับ กับทางเข้าคาเฟ่ครับสีขาวรอบล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจีครับผม มีอาหารหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นครัวซองอร่อยทั้งนั้นฮะนี่ทีเด็ดครับ เจ้าของร้านบอก อร่อยมากน่ารับประทานสุดๆและอีก signature หนึ่งครับผมไม่ได้มีแค่กาแฟฮะ ไอศครีมนี่ อร่อยอร่อยมีหลากรสหลากสีสันนะครับนี่ผมสั่งชาเขียวดูดแบบ อือหืออร่อยครับผม มองไปรอบๆครับผมสดชื่นเหมาะสำหรับการเติมพลังพักผ่อนหย่อนใจ นะครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เหมาะสำหรับมานั่งคิดงานคิดไอเดียครับผมนี่ผมนั่งเบื่อแล้วก็เปลี่ยนที่ครับผมอ่า เห็นไหมครับมีหลากหลายมุมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับผมหันหลังกลับไปนี่ โอ้โหสวยงามครับผมหาไม่ได้แล้วบรรยากาศแบบนี้ นั่งชิลๆกับพัดลมไอน้ำนะฮะ นี่ผ่อนคลายกับบรรยากาศเบาๆมองไปทางไหนก็เขียวขจี นะครับเต็มไปด้วยทุ่งนาและภูเขาครับ รูปนี้ผมถ่ายจากมุมสูงเพื่อนๆโอ้โห สวยงามมาก มีมุมสวยๆให้ได้นั่งจิบกาแฟชิลๆนั่งคุยงานกันครับ นี่ครับมุมกว้างโอ้โห สุดยอดมากเลยครับผม บรรยากาศแบบนี้ครับอย่าลืมแวะไปชมนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายที่อยู่เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะเบอร์ติดต่อหรือจะไปจองสถานที่จัดงาน ได้เลยนะครับผมเหมาะมากๆผมฝากไว้เลยก่อนจากการฝากกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะจ๊ะ ที่อยู่ด้านล่างนี้เลย
ไม่คอนก็คือ ผสมไม่ใช้นะ